นักโทษชายเด็ดขาด หมายเลขประจำตัว สองห้าสองห้า อดีตมือปืน คดีรับจ้างฆ่า
สิ่งเดียวที่รู้ตอนนี้ก็คือทุกศพที่ถูกฆ่า ดูเหมือนจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันเลยวิธีการฆ่าก็ถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
แม่งบ้าแล้วทำไมต้องยัดใส่กระเป๋าแดงด้วยวะ
ผมพูดจริงนะป๋าถ้าแค่ป๋ายอมให้ผมออกไปผมสามารถสืบหาฆาตกรกระเป๋าแดงนี้ได้
มันก็เหมือนนักโทษคนอื่นๆนะทำไงก็ได้ให้ออกไปจากที่นี่
ถ้าคุณคือคนที่ฆาตกรพยายามส่งสัญญาณถึงคุณก็คือผู้ถอดรหัส ความทรงจำของคุณเนี่ยจะเป็นกุญแจที่ทำให้เราไขไปถึงตัวฆาตกร
เรื่องนี้เป็นความลับจะให้ใครรู้ไม่ได้เลย แล้วถ้าหากว่าเองหนีเขาจะจับตายเองว่ะแล้วเมียเองก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุกแทนเองด้วย
ป่าใช้พี่ไทยไปทำงานอะไรป่าเลิกยุ่งกับพี่ไทยสักทีได้ไหม
พรุ่งนี้เนี่ยจะเป็นวันสุดท้ายขอให้ทุกอย่างสำเร็จกลับมา อะไรวะ
เจอศพแล้วครับ
มึงทำลายชีวิตกูมึงรู้ไหม มึงทำลายชีวิตกูมึงรู้ไหม?